อะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อวัฒนธรรมอันเก่าแก่ต้องเผชิญกับความก้าวหน้าทางวัตถุ ร่วมศึกษาอดีต สำรวจปัจจุบัน เพื่อแสวงหาเส้นทางสู่อนาคตร่วมกัน ใน จากเจ้าพระยาถึงอิรวดี
สวัสดีครับ ชาวพุทธทั่วโลกนะครับ ต่างยอมรับร่วมกันว่าพม่าเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการนับถือศาสนาพุทธแบบเถรวาทอย่างเหนียวแน่นที่สุด แต่ที่ผ่านมาสื่อในบ้านเราอาจจะยังมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้น้อยไปหน่อย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบชาตินิยมที่พวกเรามีมาตลอดหรือเปล่า ที่ทำให้เรามีอคติอยู่บ้าง แต่ถ้าเราลองยกอคติพวกนั้นออกไปนะครับ ผมเชื่อว่าพม่ายังมีอะไรพวกเราเรียนรู้อีกเยอะครับ ในช่วง สี่ สัปดาห์หลังจากนี้นะครับ คุณพิชยทันจันพุทธและคุณอัครพลทองธลาดล จะพาพวกเราไปเรียนรู้ศาสนาพุทธในประเทศไทยและพม่า ในยุคที่เรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของการก้าวเข้าสู่ความทันสมัย เรื่องราวเหล่านี้ผมเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนได้มองศาสนาพุทธในแง่มุมที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ ติดตามชมได้ครับ
ท่ามกลางความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุทุกวันนี้ ผู้คนกว่า หกร้อย ล้านคน หรือ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ประกาศตัวว่าไม่นับถือศาสนาใด หากจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้ว แม้คนไทยกว่าร้อยละเก้าสิบจะระบุในทะเบียนบ้านว่านับถือศาสนาพุทธ แต่ทุกวันนี้พวกเราส่วนใหญ่กลับรู้สึกว่า ศาสนาแทบจะไม่มีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเราอีกต่อไปแล้ว ผู้คนจำนวนมากกำลังเชื่อว่าการสร้างฐานะความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญสูงสุด ขณะที่ศาสนาเป็นเพียงแค่ประเพณี พิธีกรรมที่ไม่มีสาระสำคัญจริงจัง
พวกเรากำลังวางแผนเดินทางเพื่อย้อนไปสำรวจว่า ลึกลงไปใต้ประเพณีพิธีกรรม พุทธศาสนาเคยมีบทบาทอย่างไรต่อผู้คนและสังคมในอดีต และที่สำคัญคือระหว่างการเร่งรุดสู่ความทันสมัย เราได้พลาดอะไรไปหรือไม่ที่ทำให้ผู้คนทุกวันนี้ ดูวุ่นวายสับสนยิ่งขึ้นทุกทีครับ เพื่อให้เห็นภาพสังคมที่พุทธศาสนายังคงมีบทบาทเด่นชัด ผมตัดสินใจเดินทางไปยังประเทศพม่า โดยหวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากดินแดนที่เสมือนหมุนเข็มนาฬิกาย้อนหลังไปกว่าครึ่งศตวรรษแห่งนี้ ที่นี่เห็นได้ชัดว่าพุทธศาสนาไม่ได้เป็นแค่ศาสนาอย่างที่เราเข้าใจกันในประเทศไทยครับ แต่เป็นวิถีชีวิตเป็นจิตวิญญาณของผู้คนเลยทีเดียว หนังสือ Colorful Myanmar ของคินเมียวชิต นักเขียนชื่อดังเล่าถึงชีวิตวัยเด็กของเธอไว้ว่า เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเนิ่นนานก่อนที่ฉันจะเข้าใจว่าบรรดาเจดีย์และสถูปทั้งหลาย
แทนพระปัญญา
ล้วนเป็นสัญลักษณ์แทนพระปัญญาและเมตตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และเมตตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งเป็นต้นทานของวิถีชีวิต คติความเชื่อ ตลอดจนวัฒนธรรมทั้งหมดของเรา และเหนืออื่นใด คำสอนของพระองค์ช่วยให้เราสามารถข้ามผ่านความทุกข์ยากทั้งหลายในชีวิตไปได้ ความทรงจำแรกสุดของฉัน คือเทือกเขาสีเขียวที่เด่นตระหง่านเหนือแม่น้ำอิราวดีอันกว้างใหญ่ มีเจดีย์ประดับอยู่บนยอดเขาทุกลูก บ้างมีองค์เดียว บ้างอยู่เป็นกลุ่มสามหรือสี่องค์ มีทั้งสีขาวบริสุทธิ์และสีทองสุกปลั่ง เนื่องจากฉันมีโอกาสเดินทางขึ้นล่องตามลำน้ำอยู่บ่อยครั้ง เจดีย์เหล่านี้จึงเป็นหนึ่งในความทรงจำอันเปี่ยมสุขในวัยเยาว์ สิ่งแรกๆที่ฉันได้เรียนรู้จากเจดีย์ไม่ใช่พุทธศาสนาในแง่มุมที่เป็นภูมิปัญญา แต่กลับเป็นมุมแห่งสีสันอันเย้ายวนใจ ครั้งหนึ่งที่เราข้ามฟากจากมันดาเลมายังสกายในเรือลำเล็กๆมุ่งหน้าสู่เทือกเขามืดทึบ ซึ่งบนยอดประดับด้วยเจดีย์สีทองทอประกายวิบวับ เสียงกระดิ่งเล็กๆจากยอดฉัตรแว่วต้อนรับการมาเยือนของพวกเรา บันไดทางขึ้นลดเลี้ยวไปท่ามกลางแมกไม้ที่บางต้นออกดอกสะพรั่ง บรรยากาศทั้งมวลช่างมีเสน่ห์เชื้อเชิญให้รีบวิ่งเพื่อขึ้นไปสู่องค์เจดีย์ด้านบน จนฉันแทบอดใจไว้ไม่ไหว
หนังสือเค้าขวัญวรรณกรรมของอาจารย์โกวิทอเนกชัยหรืออดีตพระเขมานันทะเล่มนี้ได้นำเสนอการตีความวรรณกรรมและนิทานพื้นบ้านไว้อย่างน่าสนใจมากค่ะ ดิฉันพยายามนัดหมายอาจารย์โกวิทแต่ได้ทราบว่าสุขภาพของท่านไม่ดีนักจึงยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ แต่ในที่สุดดิฉันก็ได้ค้นพบไฟล์เสียงการบรรยายของท่านเมื่อสิบกว่าปีก่อน ซึ่งได้อภิปรายถึงแก่นธรรมอันแฝงอยู่ในนิทานพื้นบ้าน โดยยกตัวอย่างเรื่องพระสุทนมโนราไว้อย่างน่าสนใจมากค่ะ
คนไทยแคว้นอัสสัมถ้าเราไปถามเขาว่าบรรพชนเขาคือใคร เขาบอกบรรพชนคือโนรา คนปากใต้ยังสอนลูกสอนหลานทุกรุ่นมาบอกพวกแกนะมันตายายโนราเขาเรียกนั่นนะครับคือบัพพชนเป็นโนรา เหมือนตั้งแต่เชียงรายจดสงขลาปัตตานี วรรณกรรมเรื่องสุทนมโนราไม่ได้แทรกอยู่ในวิถีชีวิตของเขา ชาดกเรื่องนี้ที่จริงนั้นเป็นโครงสร้างภายในของมนุษย์ กินรีนั้นเป็นสัญลักษณ์ กินรีนั้นคือสัตว์แสนสวยสิ่งที่สวยที่สุดซื่อที่สุดดีที่สุด ซึ่งหลังจากได้รับมาแล้วไม่คุ้มครองให้ดี เธอก็โบกปีกกลับสู่หิมพานต์ แล้วก็ทิ้งร่องรอยให้พระสุทนสวามีที่รัก และสั่งพระฤาษีจะบอกความว่า ขออย่าได้ติดตามมาเลยทางนี้ไกลนักและแสนกันดาร
อาจารย์โกวิทได้ถอดรหัสต่อไปว่าแท้จริงแล้วการเดินทางผจญภัยผ่านป่าเขาของพระสุทนเพื่อตามหามโนรา คือการเดินทางภายในของมนุษย์เพื่อค้นหาจิตเดิมแท้อันสูญหายไปเมื่อกิเลสเข้าครอบงำ โดยระยะเวลาเดินทางเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก็ตรงกับเวลาที่ใช้ในการฝึกฝนสติปัฏฐานสี่ตามที่ระบุไว้ในพระไตรปิฎก ส่วนอุปสรรคระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นดงหนามสะพานงูเหลือมหรือภูเขากระทบกันล้วนมีนัยยะถึงอุปสรรคที่ต้องข้ามผ่านในระหว่างการฝึกจิตทั้งสิ้น นอกจากเรื่องนี้แล้วอาจารย์โกวิทยังพบว่าวรรณกรรมพื้นบ้านหลากหลายเรื่องได้ห่อหุ้มแก่นธรรมไว้อย่างแยบคายไม่แพ้กัน เช่นหกเขยหกธิดาในเรื่องสังทอง คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่โยนมาลัยคล้องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์จนนำไปสู่ทุกข์ ขณะที่นางรจนาคือดวงจิตที่เห็นธรรมสามารถมองเห็นการดับทุกข์หรือรูปทองอันซ่อนอยู่ภายในสังสารวัฏหรือรูปชั่วตัวดำของเจ้าเงาะได้ หรือเรื่องนางสิบสองรวมทั้งนิทานยายกับตาปลูกถั่วงาให้หลานเฝ้าต่างแฝงแก่นธรรมชั้นสูงเรื่องกระบวนการเกิดดับของความทุกข์หรือปฏิจจสมุปบาททั้งสิบสองขั้นตอนไว้อย่างแยบคาย การตีความเช่นนี้ทำให้เราเริ่มมองเห็นนิทานพื้นบ้านในฐานะเครื่องมือส่งทอดองค์ความรู้อันเป็นแกนหลักของสังคม นี่ย่อมเป็นความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมของบรรพชนเมื่อครั้งอดีต
ที่จริงเข้าเรื่องธรรมะชั้นลึกมาเสกสร้างให้เป็นตัวละครเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนขึ้นมานะ เพื่อจะสอนธรรมะ ภายใต้รูปของนิทาน มองแง่หนึ่งเป็นนิทานชาดกธรรมดามองให้ลึกเป็นการเดินทางภายในครับ ครั้งอดีตเนี่ย บรรพบุรุษของเราได้สร้างชุมชนเฉลียวฉลาดในเรื่องมโนธรรม ก็มีเวลามากมายที่จะถ่ายทอดอารมณ์รู้สึกภายในนะฮะเพราะว่าค่ำคืนยาวนานมากพอที่นั่งไตร่ตรอง ปรัชญาธรรมะ สำรวจตรวจส่องอุปนิสัยของบุตรหลานไม่ช้าไม่นานนะครับความรู้สึกลึกซึ้งในตัวชีวิตเนี่ย มันจะเห็นอรรถเห็นธรรมขึ้นเองครับ ชีวิตด้านในนั่นเองครับที่เป็นเครื่องหมาย ของอารยธรรมที่แท้ นี่เองที่เป็นเหตุทำไมเราต้องเรียนรู้ภูมิปัญญาครั้งอดีต ซึ่งสะท้อนโดยตรงออกมาจากศรัทธาในหัวใจ
งานของอาจารย์โกวิทหลายชิ้นได้บันทึกวิถีชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติอันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทางจิตของคนไทยแต่โบราณเอาไว้อย่างงดงาม ด้วยมุมมองเช่นนี้ทั้งจิตรกรรมประติมากรรมวรรณกรรมตลอดจนสถาปัตยกรรมทั้งหมด ย่อมมีองค์ยอดอยู่ที่การขัดเกลาจิตใจให้เข้าถึงความจริงสูงสุดของธรรมชาติหรือธรรมะอย่างเป็นเอกภาพ ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับข้อสังเกตของท่านพุทธทาสภิกขุที่ว่า ชนบทไทยในอดีตเคยมีวัฒนธรรมทางจิตอยู่อย่างลึกซึ้ง
มีคำกล่าวที่ว่าแทบจะไม่มียอดเขาใดในพม่าที่ปราศจากเจดีย์ประดับเอาไว้นะครับและผมก็พบว่าคำกล่าวนี้น่าจะใกล้เคียงกับความจริงอยู่ไม่น้อยครับ